สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ ถ้ามาจากตัวเมืองเชียงใหม่ ให้ขับไปทางอำเภอแม่ริมเส้นถนนหมายเลข 107 ค่ะ เจอสามแยกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนทางหลวงหมายเลข 1096 แม่ริมเสมิง แล้วหลังจากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนั้นต้นข้าวอายุเท่าไหร่นะที่ไปเที่ยวอ่ะ
7 ขวบค่ะ
หรอโอ้แต่ตอนนี้9 ขวบแล้วใช่ไหมแม่เพิ่งมีเวลาตัดต่อ ถ้าผ่านปางช้างแม่สาแสดงว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ พอถึงตรงหลักกิโลเมตรที่ 12 ก็จะถึงสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วค่ะ แล้วตอนนั้นต้นข้าวไปเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้ถึงแล้วสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ ซื้อโอ้สองพ่อลูกเขาจอดกันซื้อตั๋วค่ะ ผู้ใหญ่ตอนนั้นนะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วผู้ใหญ่ 40 บาท ผู้สูงอายุ 60 ปี เด็กอายุ 12 ปีฟรี ส่วนถ้าใครเอารถยนต์เข้าไปจ่าย 100 บาทค่ะ รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น ส่วนถ้าใครไม่มีเงินสดมีตู้ ATM ข้างหน้านะคะ สามารถจอดข้างในและเดินออกมากดตู้ ATM ได้ ไปเราเข้าไปข้างในไปเที่ยวกัน ต้นข้าวรู้ไหมว่าเราไปเที่ยวอันไหนอันดับแรก ที่ไหนคะ
ชิดชิดชิดแม่เฉลยเลยได้ไหมคะ
ทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ค่ะ จำไม่ได้ละสิ <laughs> ทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ นี่โอ้ยใครขึ้นไปคนแรกเลยนะโอ้โหอยากไปเที่ยวละสิ
พ่อท้อง
อ๋อพ่อท้องเหรอ ก่อนเข้าไปต้องยื่นบัตรที่ซื้อมาจากทางเข้าให้เจ้าหน้าที่นะคะ ทางเดินเหนือเรือนยอดไม้เพื่อนๆรู้ไหมคะ เป็นทางเดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยระยะทางกว่า 400 เมตร
น่ากลัวด้วย
และระดับความสูงเหนือพื้นดินกว่า 20 เมตร ทางเดินมีลักษณะเป็นโครงเหล็กใช้โทนสีเทาเพื่อให้มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด มีราวกั้นที่เชื่อมั่นได้ว่าแข็งแรงและมั่นคงและปลอดภัยอย่างแน่นอน ส่วนพื้นทางเดินปูพื้นด้วยแผ่นเหล็กสลับกับบางส่วนที่เป็นพื้นกระจก อยากจะพากมั่งละสิ หนูจะพากมั่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคแม่พากต่อ ที่ โอ้โห ฉากสุดอลังการของต้นไม้ภูเขาสวยไหมคะลูก
สวย
แล้วได้ยินเสียงนกด้วยใช่ไหม
ใช่
และได้ความรู้มากมายอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่แม่จำได้เมื่อ2 ปีที่แล้วต้นข้าวเดินไปถามไปไม่หยุดเลยนะ โอ้ยออกมาแล้ว โอ้ยดีใจใหญ่เลยอะถึงทางออกแล้วจ้า มีคนดีใจ โอ้ของที่ระลึกสามารถเลือกซื้อไปเป็นของฝากได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้สิว่าจะมีของเยอะแยะขนาดนี้ไหม หรือว่าเยอะกว่านี้อีกนะลูกเนาะ มีเด็กเขินตัวเองในคลิป โอ้ ขึ้นไปชั้น2กัน ชั้น2มีอะไรรู้ไหมคะ ชั้น2เป็นร้านกาแฟสดขนมและน้ำดื่ม
พ่อสั่งไปเยอะด้วยแหละ
โอ้ใช่เนาะพ่อสั่งไปเยอะ ไปสถานีต่อไป เดินทางไปที่ไหนหนูรู้ไหม อันดับที่2ที่เราไปกัน แม่ก็จำไม่ได้ <laughs> ถึงแล้วเรือนกระจก เรือนกระจกมีอะไรนะ
กระบองเพชรที่แม่ชอบที่สุดในโลก
ใช่ แล้วแม่ทำขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ใช่ อันนี้เรามาดูเพื่อที่จะไปพัฒนาธุรกิจเราต่อเนาะ
อยากให้ทุกคนซื้อนะคะ
โอเค โอ้ยมีสวนกุหลาบด้วย มีสวนกุหลาบสวยมากเลย อันนี้แม่ก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีอะไรบ้าง เพราะเพิ่งได้ตัดต่อมา แต่ก็อยากให้ทุกๆคนชมความสวยงาม อันนี้เรือนกระจกพืชกินแมลง มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ต้นไม้เยอะแยะไปหมด อะ โอ้โห มีเด็กคนนี้โปรโมทค่ะ เต็มที่เลย อันนี้นั่งถ่ายรูปแต่แม่ไม่ได้ถ่าย ถ่ายวิดีโอแทน ไปต่อ ไปต่อ เขาแนะนำอะไรอีก โอ้โห หม้อข้าวหม้อแกงใช่ไหม
ไม่ใช
หม้อข้าวห่ม้อแกงยักษ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคือของชนิดหนึ่งที่มันน่ารักที่สุดในโลกเลย แต่ก็ไม่รู้เพราะว่าผู้ชายเขาชอบดูกัน ผู้หญิงไม่ค่อยรู้เลย
อันนี้ปีศาจในต้นไม้
ไม่ใช่ มันคือผีตั้งหากเล่า
เออ อันนี้คืออะไร หยาดน้ำค้าง อันนี้ก็ถ่ายเล่นๆนะคะ
หนูจำได้นะว่ามีบ้านหลังหนึ่งด้วยที่เราเคยไปกัน
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชมหลายๆที่เลย
อันนี้หนูอ่านอะไรก็ไม่รู้แต่อ่านไม่เป็นก็เลยไปเลย แต่ตอนนี้อ่านออกแล้ว
โรงเรือนต่อไปไม้ใบ
ไม้ใบโคตรสวยเลยนะทุกคน
โรงเรือนไม้ใบนี่มีดอกไม้ไหม
ไม่มีครับ แต่ก็มีอยู่บางส่วนนะ
โอเค โอ้ สวยเยอะแยะไปหมด
เราต้องเดินดูไปเรื่อยๆนะ
อยากให้เพื่อนๆชมทัศนียภาพของที่สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ แบบสวยงดงามทุกที่เลย
พ่อไปก่อนเลยอะ
อู่พ่อเดินไปไกลเลยใช่ไหม
พ่อไม่รอเราเลย
เราก็อยากจะถ่ายคลิปเนาะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
อันนี้คือบ่อปลาหรือว่าไม่รู้ <laughs> ทุกคนดูสิน่ารักทางนั้นเลยต้นไม้สวยๆ
โอ้ อันนี้อะไรต่อไป สถานีต่อไป
ไปดูกันเลย
โรงเรือน นี่ไงที่หนูบอก
ใช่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 
ที่มีบ้านด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โรงเรือนพฤกษศาสตร์พื้นบ้าน
อันนี้หนูเข้าไปแล้วมันโคตรสวยเลย ทุกคนลองเข้าไปดูนะ
ดู โอ้โห อันนี้
<laughs>
โอ้ สนุกสนานเฮฮาเลยค่ะ
อันนี้มันขี่ไม่ได้เว้ยอันนี้เรานั่งได้ด้วยนะทุกคน
โอ้โห
ใครเคยไปแล้วยกมือ
ไม่รู้ว่าเมื่อ2ปีกับตอนนี้มันจะแตกต่างกันไหม ตอนนั้นแบบเราอยู่เชียงใหม่เนอะ ก็ไปเที่ยวง่าย แต่ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่
อุทัยธานี
แล้ว ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวอีกเลย ที่เชียงใหม่ มีเยอะแยะหมดเลย มันจะเป็นแบบบ้านแต่ละชนเผ่าค่ะ ปากกยอ ลัวะ
ทุกคนดูด
ใช่ไหมอ่านว่าลัวะใช่ไหม
ิ
ดู อันนี้คนเมือง ซุ้มยาดอง ซุ้มยาดองนี่นะ ใครชอบนะ อ๋อ อันนี้คนไต นี่ไง ม้ง มันจะมีหลาย โรงเรือนพืชสมุนไพร
ไทย
เอาไว้อะไรคะ โอ้ย มีคนสวนมา เสื้อเขียวหล่อเนาะ เมื่อกี้เนี้ย
<laughs>
พืชสมุนไพรช่วยรักษาโรคใช่ไหมคะ มีสมุนไพรต่างๆนานาเลย
ที่เราสามารถกินได้ด้วยนะ
ใช่
ว้าวทุกคนดูสิสวยทั้งนั้นเลย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ
ทานาคาทานาคาที่เขาเอาไว้ทาหน้ากันอ่ะ
เราขูดอะเราชอบขูดมากเลยเราก็เลยขูดไปเรื่อยๆ
ใช่
เราเดินตรงไปแล้วเดี๋ยวเราก็มาขูดอีก ทุกคนเชื่อไหม
อืม ขอโทษนะคะ มันเป็นคลิปแรกที่เราพากย์ ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีก็รับชมกันนะ และขอคำแนะนำด้วย ถ้าดีไม่ดีก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อันนี้โรงเรืองวงสับปะรด นี่ไงมันจะมีตระกูลสับปะรดทั้งนั้นเลย สวยสับปะรดสี
ทุกคนดูสิสวยจังเลยอ่ะเราอยากไปอีกอ่ะ
ดูเยอะแยะไปหมดเลย สวยคนนี้ก็เดินไปถ่ายรูปไป ดูโอ้โห สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ มีนางแบบเดินชมสับปะรด อันนี้สับปะรดยักษ์จ้า ต่อไปนะคะ โรงเรือนบัว โรงเรือนบัว แม่ไม่ได้เข้าไป ต่อไปเรือนกระจกพืชทนแล้งคืออะไร
กระบองเพชรค่ะ
ใช่ มีทั้งไม้ใบที่ทนแล้ง อันนี้คือเราไปเข้าไปทางไม้ใบนี่มา ไม้ใบทนแล้ง ขับมาดู อันนี้ไม้อวบน้ำ กุหลาบหิน ต่างๆ สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ตระกูลยูโฟเบีย
กระบองเพชรที่แม่ชอบด้วย
ใช่
แม่ชอบหมดแหละกระบองเพชรอ่ะ
ใช่ แล้วแม่ก็ขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ นี่เดินไปแม่อยากถ่ายทุกมุมทุกคลิปเลย อันนี้อะไรเนี่ย สวยทั้งนั้นเลยค่ะ ม้าเวียง ม้าเวียง เห็นไหม กุหลาบหินแล้วก็ม้าเวียนพืชอวบน้ำ เยอะแยะไปหมด อันนี้กระบองเพชรจ้า แล้วเธอไปนั่งใส่กระบองเพชรเหรอคะ ของจริงไหมนะ
ของปลอมจ้า จับดูแล้วของปลอม
อ๋อ โอ้ถ้าของจริงนะ เจ็บก้นเลย
ตรงนั้นก็ของปลอมแล้วน่ะที่เรานั่งน่ะ
โอ้ถังทองเยอะเลย
เนี่ยตรงนั้นที่เรานั่งก็คือกระบองเพชรปลอมแต่เรานั่งไว้ละไม่รู้นะว่ากระบองเพชรจริงหรือเปล่า
นี่ถังทองเยอะแยะไปหมดเลยจ้า นี่มีหางกระรอก โอ้ เยอะแยะไปหมด มีเมโลด้วยที่จุกแดงๆเขาเรียกว่าเมโล มีหางกระรอก หางแดง หางเหลือง โอ้ หางเยอะแยะไปหมด
ถ้าใครชอบกระบองเพชรก็มาซื้อที่ร้านเราได้เลยนะ ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อเพจว่า TK Cactus ค่ะ T.K.CACTUS ค่ะ TK Cactus
แม่เราค่ะแม่หนูขายนะคะ ให้ทุกคนมาอุดหนุนกันด้วย
โอ้ ขายของเก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีตระกูลเมมด้วย
ถ้าใครชอบกระบองเพชรก็อย่ามาลืมอุดหนุนนะคะ
ดูมีอากาเว่โอ้ อันนี้สวย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้พญานาคราชตรงข้างล่าง ข้างบนเป็นกำแพงเมืองจีน มีเก่งด้วยจ้า เก่งแอปเปิล หนูช่วยแม่พากย์ด้วยสิจ๊ะ มีเด็กมองเพลินแล้วค่ะ สวยทั้งนั้นเลย
ทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนชอบต้นไหนก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะ
ทุกคนรู้จักต้นไหนมั่ง
ก็บอกเรามาได้เลย
มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ และที่สำคัญคือ มีจุดจำหน่ายพันไม้ด้วยค่ะ ไม่ว่ากระบองเพชร ไม่ว่าต้นไม้อะไร ที่นี่มีนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจและราคาไม่แพงด้วยค่ะ เหมาะสม กับราคาอยู่ค่ะ สวยงดงามทั้งนั้น
อันนี้เรากำลังจะเดินไปไหนกันคะเนี่ย
อันนี้เราจะพาไปเดินจุดจำหน่ายพันไม้อีกที่หนึ่งค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย แม่ว่าราคาก็ไม่แพงเนอะ
ถ้าทุกคนชอบก็อย่ามาลืมอุดหนุนกันที่นี่ด้วยนะ ถ้าทุกคนขี้เกียจออกจากบ้านก็มาซื้อทางเพจแม่เราได้ ชื่อว่าอะไรนะบอกอีกทีหน่อย
ขายของเก่งนะเนี่ยเราอะ
พูดสิ
TK Cactus ค่ะ กดเข้ามาถูกใจด้วยนะคะในเพจ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย จุดจำหน่ายพันไม้
ทุกคนชอบต้นไหนกันเอ่ยคะ ทุกคนค่ะ จบการแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมช่องรายการของเรา ขอบคุณค่ะ